ไปไหม250ไปไหม
เอาคนละ80 บาทมา
200 กว่าบาท
อนุสาวรีย์ชัยคนละ100นี่แหละคนละ100จบเลย
จำนวนรถแท็กซี่มิเตอร์ที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการที่หลั่งไหลเข้ามายังสถานีขนส่งหมอชิต เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนกลุ่มนี้มองเห็นช่องทางในการแสวงหารายได้โดยการแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบของคนขับรถแท็กซี่ โดยกลุ่มเป้าหมายหลักที่คนกลุ่มนี้เลือกคือคนต่างจังหวัดที่เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
พอผมลงจากรถทัวร์ก็เดินมาว่าจะหารถ กลับแต่ว่ามีคนเดินมาหาแล้วก็บอกว่าน้องไปไหน ผมบอกไปมอเกษตรเขาบอกว่า300ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่แต่ว่าตอบตกลงไปพอเดินไปถึงมันก็ไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ
เวลาประมาณ 4 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาของทุกวัน โดยเฉพาะวันจันทร์ ถือเป็นเวลาออกเรียกลูกค้าของคนกลุ่มนี้ ซึ่งมองหาผู้โดยสารตรงจุดบริการแท็กซี่ที่ทางสถานีขนส่งจัดให้อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย จากภาพทีมงานทำทีเป็นผู้โดยสารที่กำลังมองหารถแท็กซี่ในจุดบริการดังกล่าว เพียงเวลาไม่กี่นาที ชายในภาพเดินเข้ามาเจรจาหว่านล้อมในทันที
แท็กซี่บอก ไปไหนล่ะ
ไป พญาไท แอร์พอร์ตลิงก์ครับ
ฮะ พญาไทซอยไหนตรงไหน
แอร์พอร์ตลิงก์ครับ
ฮะ
แอร์พอร์ตลิงก์
อ๋อ
ไปไหนครับ
แท็กซี่แท็กซี่
เท่าไหร่ครับ
ฮะ
กดมิเตอร์
โมเตอร์ประมาณ280แอร์พอร์ตลิงก์อ่ะ มันอยู่ราคามิเตอร์ราคานี้น้อง280 บาท โคตรถูก ช่วงนี้พอวิ่งได้ไงถ้า6 โมงแหละไปแล้วแถวพญาไทแถวเนี้ย ฮะ
เมื่อตกลงราคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายคนนี้นำทีมงานข้ามไปยังจุดรับฝากรถ ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานีขนส่งหมอชิต บริเวณเส้นทางรถไฟพหลโยธิน จากนั้นได้ปล่อยให้ทีมงานรอประมาณ 5 นาที จนฟ้าเริ่มสว่าง ไม่นานจึงมีรถยนต์ส่วนบุคคลขับเข้ามาจอด และชายคนขับได้ลงมาชักจูงให้ทีมงานไปกับรถส่วนตัวแทนรถแท็กซี่ที่ได้ตกลงกันไว้ในตอนต้น
จะได้ไปเลยลูก
ไปหนุ่มไปเลยออกเลยเร็วไม่ต้องรอรถ
ไปให้ลูกไปเหมือนกันลูก
ทั้งกรมการขนส่งทางบกบขสสถานีตำรวจบางซื่อกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยร่วมมือกันกดดันเรื่องพวกนี้อยู่ แต่ว่าถ้าได้รับความร่วมมือจากผู้ใช้บริการด้วยปฏิเสธ ที่จะขึ้นรถเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีคนทุกอย่างมันก็จบ
ขณะที่พันตำรวจโทนิวัฒน์ พึ่งอุทัยศรี รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจบางซื่อ ระบุว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้ถือเป็นความผิดตามกฎหมาย
กรณีที่ขึ้นรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ไม่ยอมกดมาแท็กซี่นี่ก็เป็นความผิดก็ปรับไม่เกิน 1,000 บาทมันจะมีปัญหาอีกอย่างก็คือว่าตัวผู้เสียหายเองก็ไม่ทราบเพราะว่าการทำอย่างเงี้ยมันเป็นความผิดก็อยากจะให้ประชาชนช่วยแจ้งเข้ามาเราจะได้ช่วยกันกวดขันจับกุม
เหตุการณ์ดังกล่าวยังคงเกิดขึ้นทุกวัน แม้ว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ ทีมงานตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่ที่เหตุการณ์นี้จะจบลง หรือทุกคนในสังคมควรจะอยู่แบบดูแลตนเอง